ครับสำหรับนะครับ หน้าที่ ห้าสิบสี่ นะครับเป็นการทบทวน การ เกี่ยวกับการเปรียบเทียบของสองสิ่งนะครับขั้นกว่า และขั้นที่สุดนะครับ ที่เราเคยได้เรียนไปแล้วนะครับ เมื่อตอนป ห้า นะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่าการเปรียบเทียบเนี่ย เป็นอย่างไรนะครับ อ่าเขาให้ของมาสามสิ่งนะครับก็คือมี หนูแมวแล้วก็สุนัขนะครับ ทีนี้ในการเปรียบเทียบเนี่ยมันมีคำ ที่บ่งบอก ลักษณะเช่นว่า เล็กตัวเล็ก เล็กก็คือ small กับตัวใหญ่คือ big นี่คือขั้นปกตินะครับ ขั้นกว่าเนี่ยเราจะ ขั้นกว่าเนี่ยเราจะเติม er กับ อ่าเราเติม er และ มีสอง สองแบบนะครับ มันแล้วแต่ว่าคำ พวกเนี้ย แล้วแต่ว่าคำพวกนี้เนี่ย มัน เขาเรียกว่า adjective นะครับอ่าของคำนี้เรียกว่า adjective หรือคำขยายนะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมี สองประเภทนะ อ่ะคำนี้กันครับ beautiful นะครับ การทำเป็นขั้นกว่าเนี่ยเราจะทำได้สองแบบก็คือการเติม er นะครับ และเติม more อ่า อันนี้เนี่ยถามว่าทำไมต้องเพิ่มตัว g นะครับก็คือ พยัญชนะหนึ่งตัวสระเสียงสั้นแล้วก็ ตัวสะกดตัวเดียวนะครับเราจะเพิ่มตัวสะกดอีกหนึ่งตัวนะ อ่านี่คือขั้นกว่านะครับ ต่อไปนะครับขั้นสุดนะครับคำว่าที่สุดใช่ไหมครับ เราเรียกมันว่าขั้นสุด ขั้นสุดเนี่ยเราจะ เติม est นะครับ ขั้นก่อนเดี๋ยวเติม er หรือ more นะครับ ต่อไปขั้นสุดเนี่ยจะเติม est แล้วก็หรือ the most ครับขั้นขั้นสุดเนี่ยต้องมี the อ่ะอย่างเช่น small นะครับ small ก็เป็น smallest นะครับ big ก็เป็น biggest นะครับ ส่วน beautiful นะครับก็เป็น the most นะครับ beautiful อ่านี่ยังจะลืมใส่ the ด้วย แล้วก็คำว่ากว่าเนี่ยจะมีคำว่า than อย่าลืมคำว่า than อ่าครับก็เป็นการทบทวนนะ เกินๆนะครับทีนี้เรามาดูนะครับ ประโยคนี้นะครับ หนูนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาคำศัพท์อ่า หนูก็คือ rat อ่ะ rat เราจะใช้ verb to be ในการเชื่อมประโยคนี้ is เมื่อกี้บอกว่าตัวเล็กนะครับเล็กก็คือ small นะครับ smaller than a cat นะครับ อ่าจบหนึ่งประโยคนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ต่อไป แมวตัวเล็กกว่าสุนัขนะครับอ่าแมวก็คืออ่า cat อ่าตรงนี้เติมอะไรเติมเองนะครับ is เล็กกว่า a rat อ่ะ สามช่องนี้นะครับลองเติมดูนะครับ ตรงนี้ verb to be นะครับ a cat ตัวเดียวใช้อะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้คำอ่า adjective นะครับขั้นกว่านะครับ อ่า ต่อไปนะครับใหญ่ที่สุดนะครับ อ่าเรา ใช้ the ดีกว่าครับเพราะเราเจาะจงไอ้ แมวในรูปนะครับ เป็น the dog is อ่าเมื่อกี้ขั้นกว่าบอกแล้วคือตัวอะไรครับ ใหญ่ที่สุดอ่าลองไปเติมดูนะครับอ่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่องนี้นะครับ นักเรียนลองเติมดูนะครับคำต่อไปก็น่าจะห้าสิบห้านะครับ เป็นการฝึกอ่านเรื่องนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเรามาจดคำศัพท์ไปก่อนนะครับ ทั้งแปดเก้าสิบสิบคำนี้นะครับ จดความหมายของมันลงไปก่อนนะครับ ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อ่านะครับ สามารถกดหยุดวิดีโอแล้วก็เขียนความหมายลงไปได้นะครับ เมื่อเราเขียนความหมายเสร็จทีนี้เรามาดูการออกเสียงแล้วก็ความหมายของบทสนทนานี้นะครับเริ่มมาเลยครับ I'm worried about English test tomorrow. ฉันเนี่ยกังวลเกี่ยวกับการสอบภาษาอังกฤษพรุ่งนี้มากเลย English is so hard. ภาษาอังกฤษเนี่ยมันยากมากเลย No, no it isn't. It's easy. ไม่นะ มันง่าย I don't like grammar rules and reading. ฉันไม่ชอบหลักไวยากรณ์และการอ่านเลย Math is easy but not English. ภาษาคณิตศาสตร์นี่ง่ายกว่าอีก I think English is harder than math. อ่า ตรงนี้นะครับที่เราเพิ่งทบทวนไปนะครับก็คือการเปรียบเทียบใช่ไหมครับ อ่า harder hard เติม er นะ harder ก็อย่าลืม than ด้วยส่วนสำคัญในในการเปรียบเทียบขั้นกว่านะครับ ไปนะครับ อ่า ฉันคิดว่าอังกฤษเนี่ยมันยากกว่าคณิต แจ็คว่า no it isn't. No, it isn't. English is easier than math. It's fun. It's our language. เขาบอก no ไม่อ่าภาษาอ่าภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายกว่าคณิต มันคือมันสนุก และมันก็เป็นเอ่อ it's fun. It's our language. มันคือภาษาของเรานะครับ อ่า easy นะครับ อ่า easy เราจะเปลี่ยน Y นะครับ เป็น I แล้วเติม er นะครับนี่หลักการเปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ ต่อไป Hey James, what do you think? James คิดว่าไงอ่ะ Well, I think English and Maths are both easy for me. ก็ฉันคิดว่าคณิตเอ้ยคณิตและอังกฤษเนี่ย มันง่ายทั้งคู่เนี่ยง่ายสำหรับฉันมากเลยอ่าก็ประมาณนี้นะครับครับสำหรับหน้าที่ ห้าสิบหก นะครับอ่าจะเป็นการเปรียบเทียบนะครับสิ่งของสองอย่างนะครับเออไม่ใช่สิ่งของวิชาสองวิชานะครับอ่าที่มัน easy หรือ hard นะครับ ที่มันง่ายหรือยากนั่นเองนะครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับวิชาทั้งแปดคำก่อนนะครับอ่านะครับเริ่มจากอันนี้เลยนะครับ
Mass, mass, mass.
Math คือคณิตศาสตร์นะครับ ต่อไป
History, history, history.
อ่าดูจากรูปก็เดาได้ไหมครับ History คือประวัติศาสตร์นะครับ ต่อไปครับ
Art, art, art.
Art ก็คือศิลปะนะครับ ต่อไปครับอ่าวิชานี้ครับ น่าจะรู้ทุกคนนะครับ
English, English, English.
อ่าวิชาอะไรนะครับไม่บอกนะครับ คิดเอาเอง ต่อไปครับ
Science, science, science.
อ่า Science ก็คือวิทยาศาสตร์ครับอ่าต่อไปครับ อันนี้นะครับ
Geography, geography, geography.
อ่าก็คือภูมิศาสตร์นั่นเองครับ ต่อไปอ่าได้เราได้นะครับ ดูจากภาพ
Music, music, music.
และภาพนี้นะครับ
Computer, computer, computer.
อ่านะครับ ก็เรียบร้อยครับคำศัพท์นะครับทั้งหมดนี้นะครับอ่ะทีนี้ครับเรามาดูการเปรียบเทียบครับ เมื่อกี้เราได้ทบทวนไปแล้วขั้นกว่าเราจะเติม er นะครับอ่าเดี๋ยวมาลองยกตัวอย่างสักหนึ่งหนึ่งประโยคครับ I think นะครับอ่ะฉันคิดว่าตามด้วยวิชานะครับ is ตามด้วยคำ easy หรือ hard นะครับ ง่ายหรือยากตัดสินใจเอาเอง I think ตามด้วยวิชา Is ก็เอาคำไอ้นี้ครับมาเติม er นะครับ ไม่ว่าจะเป็น easier นะครับลงท้ายด้วย y เราเปลี่ยน y เป็น i นะครับแล้วก็เติม er นะครับแล้วก็หรือจะเป็น harder นะครับ ง่ายกว่าหรือยากกว่านะครับ อย่าลืมคำว่า than นะครับ than คำสำคัญนะครับ ยากกว่าวิชาหรือง่ายกว่าวิชาอะไรนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูนะครับสักหนึ่ง ข้อกันนะครับ เอาเป็นเอ่อวิชาอะไรดีวิชา นี่กันครับ I think อ่าฉันคิดนะครับคิดว่าอะไรนะครับ คิดว่าอ่า วิชาที่กูไม่ค่อยชอบกัน <laughs> อ่า science science is hard อ่า I think วิชาที่ครูยิ่งไม่ชอบกว่า วิทยาศาสตร์ Art is harder than science อ่าครับก็ ประมาณนี้นะครับอ่าตรงนี้จะเป็น วิชานะวิชา สีเขียวเลย อ่า ชื่อวิชานะครับ อืม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ลองฝึกดูนะครับเพราะเดี๋ยวจะมี คำถามนะครับ อ่า เป็นคะแนนด้วยนะครับลองฝึกดูนะครับ ครับหน้าที่หกสิบสองนะครับ จะอ่าเขาให้เขียนชื่อคำศัพท์วิชาให้ถูกต้องนะครับอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวจะ ใบ้เป็นคำศัพท์แล้วกันนะครับ ไปทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ
English.
ข้อที่ภาพที่สองนะครับ
Art.
ภาพที่สามครับ
Science.
ตามแนวนอนมาเลยนะครับ ต่อไปภาพที่สี่นะครับ
History.
ภาพที่ห้า
Maths.
ภาพที่หก
Computer.
ภาพที่เจ็ดครับ
Geography.
อ่านะครับ ทีนี้เมื่อเราทำเสร็จเนี่ยเราทำอะไรต่อนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น สิ่งที่เราต้องตอบนะครับใต้เม้นต์นะครับ อ่า ก็คือการเปรียบเทียบนะครับ ว่าวิชาอะไรง่ายกว่านะครับ เลือกไปเลยนะครับหนึ่งข้อนะครับ ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้ถูกนะครับ อ่า ฉันคิดก็คือ I think นะครับ ตามด้วยวิชา ตามด้วย is ตามด้วย easier หรือ harder than นะครับ easier คือง่ายกว่า harder คือยากกว่านะครับ อ่า คอมเมนต์มาด้วยครับ มีคะแนนให้นะครับ คนไม่คอมเมนต์ก็ไม่ได้คะแนนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถถามได้ตลอดนะครับ ครับผม